เฮล lo สบายดีทานผู้สมยินดีทานผู้สมเข้าสู่บ้านบ้าว่าอยู่เท็กซัสเด้อมือนี้บ้าว่ากัมีโอกาสในมาวัดวัดรีมงคุณโอเคทานผู้เอมอมาวัดอีกมือีนอ่าเพิ่นกระสีมีบุญมีศิลเนาะโอ้มีกล่วยไม่เอาอ่อยจ,จักได้ไหว อ้อยอ้อยน้อยอ้อยดำยางดีได้เนี่นาอเออเป็นสีเห็ดบุญอีกทำผสมเออมีบุญกระถินนะครับนเป็นหูแบบนี่นะมีตัวซัดตัวยังนี่นะนี่นาวัดของเพิ่นหรือว่าเนี่ยนอนทานผสมวัดมันก็เงียบโอ้มีเครื่องปลูกของฟังร้ายได้นี่นะทานผสมอ๋อเพิ่น มีต้นดอกจำปานาะดอกยังะลืมซื้อมันน่ะดอกงามๆเลยเป็นตกแต่งในดีได้เ่ยเออนาวัดของเพิ่อนนอ้อ,อวัดิริมงคลวัดสันออวัดของเพิน่นงามๆท่านผสชมอ,อ่ะเอากรสิขาไปไนเพิ่นนะขอไปเบ่งว่าเพิ่น ยังแน่นอไปเบิงน้ากันนอทามผสมอ๋ออีอมีมเพือเอยูน่นนันอ่ะออโอเคเจอกันทั้งในหมายมันไฟมาชาดฟน,นโอ้มีถึงเงินลาบสับตัน,นี้โอ้ลายกองไปกองบนน้นองปวดเปนจะใบลอยนี่เจีน,น่ะอ้อกรนีซิมี่ห้องท่านได้ทามผสมมีเฟอร์ว่าสัตว เป็นเห็ดฮ่องานมาเนี่มีหมอเฟอ้ออากาศก็เป็นใจเออเบิงไปเบิงพิูนทำงานเดี๋ยวผิน่นเห็ดย่างแน่เนี่ยะยอะเนาะมันเพื่อนขั่วของวัดเดินอนี่ก็เขาวกี้เวียดอืมแต่เล่ากินเนูะมีหน็มสมมูตามสมอืม สมมูลนี้เพิ่นมีห่วงท่านมอเฟอร์เพิ่นวะห้อยสบายดีเป็น,ในใอะไรสบายดีนะขนาดมาบุญต้มกันเดอ้อนี่บุญกระทินเดอ้อคันนอ,นม,นนอ,อ,ม,าอมาบุญกระทิ่นวัดศรีมงคลเด้ออยู่ดาวเขนเปียวเด้อมาเด้อบัดเด้อมาบุญต้มกันมือ,อตักบาทเด้ออ่อาันไฟอย,ยูกก่ใกล้ในนอเขตจารัสคอร์เวิร์เด้อม,มาเดอ้อเดี๋ยวเบิ่งคลิปของบ่าวเล่ากับพากันมาเนี่ยมีมีพิเศษ มีมีห้องทานเฟอร์หมอไหป่ะธานมีห้องทานเฟอร์มีข้าว้มมีร้านอาหารร้านมีอาหารหลายแบบหลายแนวเนาะแมนอ่าเหมาะเบิ่งหมอเฟอร์เพื่อนไดาทานผกสมนี่เด้หมอเฟอร์เพื่อนอันไหหมอเฟอบอกง่ายเลยทานผกสมโอ้ตงน้อคนเห็ดดไนอนี่มงานวางหัว มันก็เป็นตะแเสลอยู่ครับเฟิร์นนะแสะตัวเป็นอะไรแม่บ้านกินยัางไงหรอแม่บ้านกินของหวานก่อนเออ,อน,นั่นละอาหารจ่อยเปน็นยางมากแต่กินอะไรชาอัลลิจีกินของหวานอันนี้เพื่อนก็เอาเข่าลงไงได้เนี่ยท,ท่ยานผู้ชมเข่าหนึ่งเขา่ขาฮักเข่า,ขาแพงเข้าไงล,ล่ะเข่าเสนีเพื่อนวะเข่าเสนีคือขเข่าเหนียวปั่นให้ลายน้างแลน่นขนหยาบหยาบเห็นบอกเพื่อน แต่งานยุบานเฮมันปั้นให้ไดลากินมันบอกหักแพงกันด้ยลาะทังสันดิเกินว่าเขาเนี้ยเขาหักเขาแพงลองเขาเมาเพาะตะนันเอาเบิ้งไปได้หเข้าเมาไได้เขาแซบวะเอาบงมาแก้น้อยลองเบิ้งไปได้ฟูกินขมาวันแซบดิวะแซบแแ้ง่นใท้กินน้อย ไม่อันเลยอ่ะกินหลายจนมันจะเป็นเบาหวานกินหลายแล้วมันโปรตีนระบายปัสสาวะออกขึ้นนี่เป็นตา่างขนาดนี้ถายออกบัคืนแต่ว้าถ่ายออกเป็นร้อยถายเอาไปทรงเอาไปเอาล้างบ้านจ้ะคุณได้ยางไงออเดอร์เด้อโง่แม่นวะมีขายพอเอาฝากนัมเบอร์ไว้มีขายแม่นบอกเพิ่นมีเข่ามาขายเด้อหนี่งทามาส้มติดต่อนทั้งเฟสบุ๊กอันอันนี้ก็ได้หวะเฟสบุ๊กกับพี่นายไม่ยั้งไหนพี่นายคันติดต่อแบบใดเฟสบุ๊กยั้งบอกเพิ่นมาติดต่อนทั้งตัวนี้นี่ละ เฟซบุ๊กนั่นเฟซบุ๊กได้ยังต่ซื้อยังหนูไพหนูไผ่แซื้อมันบอกภาษากฤษหนูไขันสว่าอยงไ้มัดจีโตในวันนี้ก็ได้เออบัรจีมุคุณันจะกินบัีมุกคุบันจกินบัรีมุกอ่ากินกระเทือนน้อยวถันเอาไถือเอากะเทือนน้อยเขามาทำะส้มขนา เพิ่นหให้กินไลยมันน้อยเพิ่นแค่ตใจโ่จนกว่าอะไรอ่ะผมมีโจนอะไรผมมีโจนไะไเพิ่นกับมี่น,น,นะนี่สมหมูทามผสมส้มหมูแทบสมมูแทบตองผมมีใบต,อง,ตองข้าวสมมูปลอมมีใบตองอ่าใบตองมาใกล้ไล่เลยหาสมหมูบ่เห็นอันนี้แปลว่าใบตองแพงอยู่บ้านเราน่ะอยู่เท็กไซสใบตองแพ้งเลยบริษัทใบตอง ใส่ทงพลาสติกแหวกเอาังเอี่ยก็มาตอกับหนึ่งเข่าบนคือเรานาตามไปส่งหนึ่งเขาหักเขาแพ่งจะแทะได้เหนียนัไปเฮดเวียกเฮดเวียกเฮดก้านหน่อยปั้นให้อีดาดำไม่แม็กแรน้ำกดหยาบหยาบตัวนนกเพื่เอบอกออกมาท่านมันกินกรอนสําน้าหลักกินหอเข่าียบร้อยเอาโปรไดได้เขาตัวนี้มันเขาเสนีจะแทๆตัวนา้นนะ เราจะไปลืมปั่นให้อีดำมยู่ทุกมือทุกมือในขอวได้เมียดำแท้แล้วสมมู่นี่ก็แ่บขนาดแล้วไปให้เขากินแล้ะเขาสิตใจสินั่งไปสื่อให้กินอิ่มแลกกบโซ่เนาะให้อดอให้กินอิ่มให้กินอิ่มกินข้าวเสียแล้วออดาคนงามก็กินรอเปิดเนี่ยเดถ่าเ็ด่าอบคนนี่ ไปไไกันเลยเพื่อนค้าย่งมาเล้่งมากลิ่นปลารับเห็ดเห็ดใบอยู่ในเคื่องขั้วเนาะมันกะมีแขกบ่อแ <สะ S 1> หลับเสื่อมหอยยาไปที้มลงไปได้เอาเลยแม่ได้ร่างมาเพียงบัตรอ๋ไป่อลงไปบ่ลขาสซัอกอยูใ่ในวัดในว่าแค่์บให้มันพ่อจื้อไหวว่า<อ>มึงบาตองเขามาหากูสั่งสอนมันว่าเออมึงบาตองเขามหากูว่าจ้ะออ ให้นับนี้ไกลๆเออแล้วอ่และแขกคนวานแ้กันแขกแขกบอไดมาหับแนวนั่นไนะอือแขกบอไดหับเตอร์โอ้ข้องนั่งนกไ่ได้ไหนนอ

นีน้ำกระปุ่นเนาะโอ้เมนเจอร์าล่กับหัวอินเดียนมองแซงแน่นอนอินเดียนตัวเดียวยสบายดีตู้สบายดีสบายดีดีไม่แห้งฮะแม่งานแต่ว่าแมงานเป็นซันหยหยอ่างนี้จะภาพไงพ่บอสบุญกรินโตอสร้างกล้งฮาพี่หาน้องมันคูยูเขตาลฟอร์เวิร์ด อันนี้ขอจะอธิบายข้อนอกเพราะว่างานกันถินนี่มันซ้ำน้องเอื้อยมีเอื้อยมีป้าใหญ่เป็นมาจากเซาแคลิฟอร์เนียแล้วก็มีไอ้ฮะมาจากฟลอริดเมืองโลเวล่าส่วนผู้ขานี่ก็อยู่กับมีหลักอยู่กับดาลคอร์เปอร์นี่แหละมาซอยข่ำบัตรเฮานี่แหละบัตรยธานสุดใจนี่แหละก็ลูกหลนเบิร์ดทุกคนข่าจุนกันยู่นี่แหละเห็นว่าเป็นบัดน้อยเลยก็เออ อุดมสมบูรณ์อาหารก็ได้อาหารกันกินก็อุดมสมบูรณ์<า>เยอะแยะเลยเราจะคุณคำน้ำซูยูลูกหลานเบิร์ดทุกคนจะม,มาเจ้ามาโฮมกันเนาะคอซ่าทัวคอยเป็นบุญกุศลเด้อ<า>ให้ลูกหลานเบิร์ดทุกคนไม่ออกคับเหาหนี่เอาพรอเด้อเอาพรอเด้อลูกหลานเด้อหักศิลหักศิล เออไม่ออกมาค่ำบัดน้อยเฮานี้นะเบิร์ตสุกคนไม่ออกค่ำนี่ขอให้เจริญนองเฮืองเด้นทีสุขภาพแข็งแรงเด้อไอร่ำแม่รวยงั้นไหลน้องรองไหลมาเด้ออย่าได้ตับายเด้อก็เดินเบิร์ตไก่พอดีมีแน่หลังสุขภาพแข็งแรงเนาะอ้าวขอบใจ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 สามพันวาเนาะไพ่มีอยู่ไก่อยู่ไก่อยู่ในเขตนี่เนาะถามีโอกาสกลับมากินมาท่ามากินน้ำมาท่าน้ำได้มาเบิ่งมาส้มอะไรได้เนาะในบุญนี่ได้นะาวขบานเลยอ้าวไม่ยั้งม่ฝากสบายดี เซิรมาห่วมกันทินเนื้อบืน,อนส่วนแซวมีตักบาดนะกัส่วนเฟื่อแหงกันทิน้นมันชาผู้เรบกยาบกของบกคากับมาห่วมน้ำกันเนยคิดว่าป้าคุณเตรียมนวดเฮียน,นี้เอานีนาะแม่เลยอ่ะเพราะว่าคนใจรลายเดอ้อาแม่เ่ยลังจากออกบัรนซาเพื่อนกาม ขาวพุทธเนาะก็ม e ีบุญมีศีลเนาะมีบุญออกคันสาแล้วปึ๊บแล้วก็เฮ็ดบุญกฐินอ่ามีในเรื่องข้าวท้องวัดหลายผูลายคนอ่ามีพักมียังมีควบเบิ้ลอาหารบ้านเฮาของปุดอ่าตันัดข้าลรางเรียบร้อยแล้วได้ยินไรค่ะบ้านร้อยในเก็อุดมสมบูรณ์เด้อเออเออเอาไปให้เพิ่นชั้นอาหารเอา อยู่กับนี่บ่อยู่ใช่ไหมแลมาจากแคลิฟอร์เนียคุณเมืองไหนนี่เมืองไวซิเลียไวซิเลียอ๋อขากลุ่นใหญ่ไม่ยู่งหันใหญ่ไม่ยู่แคลิฟอร์เนียไหนใหญ่มาจากบนอยู่อีกตสจากี้อยู่แคลิฟอร์เนียอะไรใหญ่ไปอยู่เซียโรโอชาโกปีแล้วก็ลบฝนลบฝนกันเลยมากแคลิฟอร์เนียขึ้นเซียโรฝนร้ายแน่นอนแล้วก็ลบฝนลบความหนาวอ่าลดความหนาวอ่า โอ้มาแตะไกลได้สั่นนีอความ้อนกับี่จอันนั่นเท็กซัสเนี่ยนะเตอรลีการลอกบ้านเขาเยมาใกล้ๆา่อนี่ยโอ้โอ้เ็นกับมานต่ไกลเพราะใส่ได้มามามาเฮบุญเนาะขี่รถลากเลนแม่หรอขี่รถมาหรอเออรถชั่วไปยังไหนฟื้นเอาไปไ่นได้แซบป้ะแซบลายโอ้แซบแซบ บุญคำน้ำซูเออบุญหลายสายยาไม่เลยยิ่งใส่บ่แล้วกับุญคำน้ำซูเขาเองเนี่ยน่ากินเนาะบุญหลายสายยาเออแมนก็มีเส้นมีสายเนาะสบายดีอ๋อกำลังบิวซีกันทานผสมอยู่ในนี่ในเคื่อนคู่อ่ะย่านอนจะเข้าไปฮะเข้าไปมานี่จำได้ย่บเบ่งนี่ ตัวนี้บัตรได้ถึงไสตัวนี้มีไอ้ใบนี่ถวยใหญ่อ่าใบนี้มันคอยถวยน้อยบลงหุ่นเลยนะลงหุ่นเลยมันกับหมอหมอสมกับหวยกับบวงเลยกับกับหุ่นกับโตนะอ่าขั้นสแป๊วถวยน้อยซ้ำเจ้ามันกับเล่ากับโบยูเท่านั้นแหละเนาะนี่ดิสบายดิคุณนี่

ครับมาเจอเพิ่นมาแต่ต่างรัฐต่างเมืองแน่นอทามอุสมเพิ่นก็มาแวะเฮ็ดบุญเฮ็ดสินกินเฟอร์บอสะเพิ่นมากินเฟอร์มามาเท็กซัสมากินเฟอร์สบายดีสบายดีสบายดีกินเด้อร์นะเพิ่นเด้อเจ้าเจ้าอยู่กับหนีมันบ่อยอยู่คนกันดวจ้าล้สอ่าในเพิ่นมาจากไหนน้อยกับมาแต่อาร์กนซออาร์กนซอเมืองไหนบินชินวิลล์อ๋อเจ้าของบินชินวิลล์นจะด๋อยเมืองเมืองหน่อย ใกล้ใกล้ The Walmart Home Office โอ้ Walmart Home Office นี่ได้กก็มามาตั้งแต่เมืองนี่บอกอยู่เมืองใดเนี่ยขอถามหน่อยไม่ใช่ไหมใช่ไมมาจากซัฟโรยน่ะโอ้ยเจายไปดี้คุณเด็มาจากไหนผู้่ฮัทเฟิร์สเดนเวอร์คุณน่ะโอ้ห้อนบอทางผี่อ๋อเย็นดียังเย็นเลสนุกโล่งเลยบอกยังเสียดายเปิ่งนี้แล้วเฮทเฟิร์สแซ่บแซ่บเสแซ่บ เีมากินเฟอร์ไก่เข้ายูทูปวันนี้เข้ายูทูป oh no อ uh, ่าเข้า hmm. ย okay. kind of okay. okay. ูท uh ูป uh อ่าเด้วเข้ายูทูปฝากที่ตามเลยเด้อฝากฝากบาวลาฟเท็กซัสแน่อะอขอบใจที่เขามาเยี่ยมยามเด้อเอ้าขอบใจขอบใจโอเคขอบใจเออเจ้าขอบใจเจออีูแล้วเนาะเจออีู่แล้วอ่ อาทิตยแล้วกัเจออยู่วัดเอวิ่งเออเอเคยเคยเบิ้งยอเจ้าอยบ่เบิ้งโยบอโตัวตคลิปลงอยู่ดังวอยูอโนวัดเอวิงอท้วาัดเอวิงอาทิตย์แล้วเออเจอลายคนลายคนเนาะโอ้กำลังดิวซีกันทำมะส้ม เพื่อนเคยบ้านแม่แท่อยู่ไส่สันย่บ้านหอมอย่บ้านหอมอโอ้หักจ,จานใจนี่ก็เป็นลูกเป็นล้านโอ้อหออักเคยไปอยู่ใต้สมัยก่อน อัดอัดเอาไว้เนี่ยอ่าแล้วม้งครับงานเพการแคเป็นเาคนนะโอ้แต่เป็นกระอรหกสิบปลายผมกระไรหกสิบสองหกสิบเจ็ดอย่นี่ห้าปีสี่ห้ปีปากสันมันเพื่อนปากซองลงบริเวแมั้นวม่เกี้เขตพัฒนาภูพาลานเกตพัฒนาภูผอะไร่นนไเป็นพัฒนาตั้งแต่ปิดสดพุ่นดอกในบ้านการเฮือนโนลงเขตไตลงปฏดบัติงานอยู่าใกล วัดวนท่องเที่ยวกับแซ่ระบำอ่าอันคำบักมาบ้านน่ะอินคำแปลกอย่างพวค่อยไปอ่าอ่าอ่าแต่เต็มเวลาเต็มสาวเลยนี่กันนะสาวแม่ล่ะสาวพี่แง่แดนนี่ล่ะลูกลูกแม่ป้าลูกหลานนี่บ้านหอมมดบ้านหอมมดบ้านหอมแบบนี้บ้านหอมหลายแด้เนี่ยเนาะวัดวัดเอวิงกับบ้านหอมบ้านหอมอ่านี่นี่นี่อ่าเจ้ายูนีิปนอนอะไรเออข่อยก็ยูนี่แหละเจ้าเดือนก็น้องสาวหลานอ๋อ ว่ามาเฮ็ดบุญลพุ่นเนเราเป็นบุแน่น้ำมาจันใจกับน้นีจบกะยุกับดารลเลยนี่บอกอะยกัอยนาอู่ซักไรหน้าฝนโอ้ดีดีดีแ่มือวานนี่แม่ย่งเนีื้อนงแม่ประแสงแม่ประสังมาเฮ็ดบุญมาเฮ็ดบุญกะทินโอ้ดีดีดีเราปประทนกะทินนีเออดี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 เยอะมาเออฝาก ขั้นเดวามบแสีบกปจังมายังไจนเบิดแล้วเนาะโอเคจังยังเกิดยังเติตะมนนะสบายดีเออเกิดเกิดไปไังไดอยู่ในแห้งโอ้ยยังเจ่า่อยู่ยังแข้งแห้งนะเจ้าเนาะผมแคร์ข้าหมเลนาะผมขาวว่าไเนาะเออสบายดีมันกายเป็นไรยังแค็งแห้งเนาะเจ้าเนาะโอ้ยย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  โอบึงบ่คือแปดสิบไงมอแล้วกับย่งนมนะยังแข้งแหงแล้วเว้ยยังแข้งแหงย่งแข้งแห้งอ่าอ่าได้ยู่ดีไม่แห้งไปดิีก้องอก้องสบายดีมะพคุณเพลินกกะถินยังอยู่ใส่ยูยูสักนอผลมบรเร้อใหญ่ให่อนี่ยยูใส่ชางอ่า่งเยสามสิบเจ็ดพี่สามสามเเจ็ดสามสิบเจ ວ່າແຕ່ພຸ້ນວ່າໂຕກາບໍ່ມາເຕະໂບຜູ້ໄດ້ຫັນອໍບໍ່ບໍ່ບໍທັຟອຍັງ นั่งคือเก่าอายุสิบห้าปีหลังยังไข้เคือเก่าคอยกระทำหาอยู่เพราะว่าเบื้องตุ่มพันเสียน้ะมาคอยกับไปคอยกับไปเพราะมีเพื่อน่นมาห่ออยู่มาบอลโปร่งสนเห็นจะบักซ้อนอ๋อบักซ้อนหน่อยไปคือจะได้นี่เฮ้ยซื้อข้าวใบข้าวใบโอ้แพ่พี่น้องเนี่ยก็มอขาวลูกร้านเท่าหนึ่ตที่หมอ อแม่พ่จักอยู่ซือเสียงันหูจักวันอุลาเป็นทางเนียอีโพนอนวันนี้เป็นทางเนียอีโพยทันงหบอสูเห็นเพิ่น บเห็นน oh, well. ี่ดินหลายปีแล้วสัตวนี่ยามกรซ้าปลายปีแล้วบเห็นกรซ้าปลายปีเดี๋ยวนี้เจ้าก็จื้ออยู่บนนี้บรตชื้อสิปนไน้องยงเรายังคือเก่าอยู่เราบริเปลี่ยนแปลงยังชื้อเก่าไปใช้เขาทาเอือเจ้าเดียกไอชุนเจอไ้คือเก่าล่ก็ยังเือเก่าก็คือเก่ามมยังเปลี่ยนแปลงว่าให้ลยางใหญ่แล้วไปเขาเล็กใหญ่แล้วไปเขาเหลกินดวงผักกแก แมนนะกินผักกินเมีกักสุขภาพดีแล้วแขงแขงริพ่วงอยู่ไแม่ยงพ่วงอยู่นี่ดิมันอยู่บเขิมเออเออแมนยุ่งหน่ยุ่งกัเจอกันเรื่อยๆอยู่เออเออเอาเสิเขามาพอบุญเนาะเออคนก็ามะต่างเมืองคนละใจเด้อเออเออคนเร้าใจกใจมาแต่ะอบวันนั่นนันาแต่วัอพอไมพออ่ออ่าวันวันวันพุธคำวัดอยู่นี่เออมาวันพุทธวันพุทธเตระพุทอโอ ถูกถูกวันผุดไปครับเออดีดีดีออสนับสนุนวัดว่าศาสนาอกเออดีดีดีอเมม่นไง้าก่อนเออแม่นจะเ่นเลเดบ่อนจริญบจริญอนะตัวคอยคอยเห็ดปแมนแต่ว่างแมแมนนแมนแมนอาหลังจากอาหารแล้วก็หมากมู่ได้ทานผสมมนอ้ยนว่าลูกเพื่อไรเป็นยังไง มาเสะใหญ่ขึ้นมือเดียวเนี่ยมาเจอฮานเป็นปกติกับม่แต่ว่าซิมมังกรกับว่ามันเปนฝาวกินไปซิมมึงอ่าซิมซิมกินซิมซิมมาสิอืมเขายังบิวซีกันอยู่คือเกับเรื่อนกั่วแบบของลาล่าทานปลาสมอาหารการกินของไทยนี่ยใช่คือม่นเต็มอยู่ในสายนี่มากินเฟ้อเขาต้องได้กินเฟ้อได้หมือนี่ก็ถือว่าอาหารดีสุดเนี่ยเฟ้อเนี่ยนะบอกเขาในเมืองมาดิกินได้ตอนอยู่บ้านนอกบ้านหน้าน่ะท่านมาดิกินเฟ้อกับว่าสุดยอด อาหารละ่ะฮะหโอเค<า>บักนาเลยฮะหลังจากพระอาจารย์เพ่นสันเรียบด้อยเ่ไปโจมมาเนอะมีแต่พระเขาทิพยามาส่งอา,อ,อาหารการกินข้าวเ้อมออด อาหารการกินทานผสมอ๋บมีคนกินผักซีคุยปนกบอืมเทาตัวนั้นตัวนี้ว่าบ่กินน้ำกันเพ่นละแเป็นแ่จมากินผักซีขุยปนกบเามากินมี้แมวันผักเขาแบบบานบันไหมันว่ามีผักซี ขวยก็พลกบป่นนะมีหอดพลกบแน่นี่นะเนี้เท่านี้จำเตะขเราลูกเขยมักแ่บมักไปมักย่ามักกินเขาผ้าเนาะแดบบ้านเข้าแล้วนี่เขายางคากแน่ไหมยี่พับขนมา่ยเป็น้นมามาไกลได้เพิ่มมาตั้งแต่สาวคล้ายน่ะมาเห็ดบุญกระถิ่นอยู่ในเท็กซัสนี่นะเจ้วสายไงมาเิาะา เตอร์มันมีปัญหาไปคลิกหลายเ่อมันบอออกมาจเทืือออกมันออ่มานลายหดเลยจีบดล่คุนน่อยคุนห่อยมาเอาผู้เดียวแล้วก็เพื่อนมือมาแล้วคือนเดียวตื่นเดง อานการกินเขาจะมีแต่แนวกับแซบปะสนี่แต่ขนกบปลนป้าแกงเห็ดแนอนใหม่นอะทาน้มี่ครบหมดเลยะเลืมสายซาบเยอะยว่มีพักสี่พักกาดหน่อยเอากัปผนกบปานวานน่ะแหละอืมค้า อาหาร้ลยผับไวจากรถข้อมบวชจักจีวะน่าได้ดีเป็นอะไรแสแบบจวะแสบบหรออ๋อโอ้ยแบงหารเผินอ่ะครับมีจะหารแนวแสแบบเนาะมีเปลือกมีมันมีพักซี่พักกาดปนกบกับว่ามีปนกบโอ้ปนกบปนมาสออกจากทงหน้าจนหอดอาหารเกาหลีแชบแชเนี่ยก็มี มีเขาปุ่นมีก้อยอมีเขาเมา่ามาคุสแม่มาคุชแม่ขาพัดซุปนอไม่มเป็นพระเขาครบสิทธิ์เนาะโอ้ขกัขกขกักขักขักอ่าอ่โดยขักอาหารนี่ นั่งยั่งอยู่นอกก่อนดิมอเฟอร์คนเขาเข่ามอเฟอร์ได้อาจารย์เงียบนะเขาได้หมอเฟอร์ไปในหูนั่นนะอ่ากินได้ไหมเอาแดงไปใส่คือเมื่อไหร่แท้ให้ไปเอายังโอ้ยเบิ่งกองกระถินพันธันมาส้ม โอ้สุดทีบเลยผู้ศรัทธาแต่ละไายซื้อแต่ละคนอยู่ในหันนะ <c oughs> เป็นตังอยู่ในหันอยู่ในผาผากระท,ทิ่นค <c oughs> นท่านบอกปรุงเสภากระทินพระเข่าบ่อของบอ่บอเจียมมะรอบมะรอบไปบอ่อให,หน้นางใคร <c oughs> พระเข่าบ่อเอาของง้มไหวบอ่ <c oughs> บอโอ้ขาขา,าตู่แม่คือเป็นได้คือยังงังมาท่านกินวะยังงัง

กองงอกใหญ่เพล่นกองมหากระทินันว่ัเอ้าประเทศงามน้อเท็ดงามทานมาชมเอาเงินในพาษสางเห็ดนาะเอาเงินเห็ดงิบดอกบระตูมเนะโอ้ขาดลาย กองมหากระทินเห็นว่ากองหมักย้อยเนาะรั่งหนึ่งมีวัดเธอเดียวเนี่ยเธอหนึ่งได้ไหนนะโอ้มีหมากเพชรหมากอยังครบเซตเลยกองเงินกองทองเนาะโอ้ขลักขลักนี่เป็นงามหลายงามงาม ครังแรกได้จะเขามากไก่กองกระทินเพน,นะนินเดอนมิเตไปซองดอนอ้อขากงามงามงามกองใหญ่เลยอืมกองกระทินกองกักใหญ่ครับมันเบิ่งคืนเนาะอ,อ,อ,อีว่าขาดัขาดพี่น้องเบิ่งไงขาดเลยออลนี่แหละอยู่ในวัดอเมริกาเพิน่น ผู้มีเหลี่มไสสัานใในพระพุทธศาสานาเนอทานผระสมมีหลบเงินหลบทองดอกไม้เงินดอกใบทองอ่ลายสิ่งลายอย่างอเอาอันไห้เจ้าเลือกเอาหลดแล้วพักเขาทิพย์บ้านอ๋อ <c oughs> ปนตนุกปะตนุกได้หน่อยอไกลหน่อยนะ อาหารหนึ่งมูมีไผ่เมาสาไม่ออกกอมูมีไผไปขับไปลุยก็มอเฟอร์เบิดพอดอาหารอยู่นีนี่เต็มที่อยู่ใีล้ด้วยนี่นะไปหาไเวหายขนใช่หายข้นใส่ใช่ห้าอยู่นี่นะอยู่ใกล้ๆแม่วาอืมแต่น่ยไมหลาน้วนจับน้อยตัวเองปีงไหแม่วะ ไกลหน่อยไกลหน่อยพไปพักกันเห็นหมอเฟอ้อหรือเขาอยู่หมอเฟอ้อละฮันมีไพ่มาเอานะตายบ้านเห็ดจะดนบ้านสิป้าพักเขาทิพไว้เออเอาเอาพลาสติกแรไปไว้นะมาห้าผู้สทธาเพิ่นมาพ่อให้เพิ่น,<ห>นมากินเนาะพักเขาแล้วเอาเจีย๊ยบแรไปไว้ถั่วใหญ่มาใส่ อาหารมอาอุแต่บม่มีคนบ่มีคนกินบ่มีคนกินทานผสมอผู้ศรัทธาใจใหญ่เพิ่นมาแต่ทังเออเออยแ่ไม่ตู่เพิ่นมาจะสาวคล้ายน่ะเพิ่มาเออเพิ่นมาสร้างบุญกล้องมหากระนิ้นนออยู่วัดศิลมงคุณโอ้ยมันซอนลมเงินลมทอง พี่น uh, ้องร่วมใจกันพี่น้องเล่าเข้าทีอาศัยอยู่ในเมกาเนี่ยและยลยขู่หลายคนอยู่ไกลบ้านได้กับมาห่าสู้กันอ่ามาทางไกลเลยยังไปตู่คนเดินทางมากไกลตามมาชม พันมาเพื่อโดยเหตดบุญเห็ุกุศลแต่แท้อาหารไา่ๆกับปลาจักแนวเสียบนอกทานปัะส้ม อาหาร้ายแมนเนี่ยพักอาหารการกินเจออาหารรลายพอมาจากใดเนอยากจอยพอว่อจากจะเอาต่ท่างใดดียงว่าเนี่ยผู้เสื่อมไสใจสัทธาในพระพุทธศาสนาเนาะกะ มาพัฒนาสางวัดสางว่าเป็นคนซนตอ่อหลุกต่อร้านไผ่ไผ่ป,ไปากนาตามมาส้มเออออกไปเบิ้งหมอเฟอ้อเพิ่นเบิ้งไป็นได้